แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 7 หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะมีแบบฝึกทั้งหมด 3 เล่มนะคะ เด็กๆไปชมกันค่ะ ว่าแต่ละเล่มเด็กๆต้องทำอะไรบ้างค่ะ ชุดกิจกรรมบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยในภาพนี้นะคะ ก็คือพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 10 ค่ะ แล้วก็มีคำเส้นตามรอยประข้างล่างนะคะ ก็คือคำว่าทรงพระเจริญ มีภาพเด็กกำลังถวายพระพรอยู่นะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ แบบฝึกเล่มที่ 2 นะคะ ทักษะการคิดค่ะ ให้เด็กๆดูหน้าข้างๆนี่เลยนะคะ ทายซิว่าฉันคือใคร มีภาพเงาสีดำๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์อยู่ข้างๆ มีอะไรบ้าง ก็คือมีเข็มฉีดยา มีไฟฉายค่ะ มีชุดตรวจหัวใจค่ะ แล้วก็มียาค่ะ เด็กๆมาพิจารณาดูนะคะ จากอุปกรณ์ที่คุณครูวงให้เด็กๆดูนี้ เป็นอุปกรณ์ของคนที่มีอาชีพ มีภาพข้างล่างให้เลือกค่ะ เด็กๆจะต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ที่ใช้อุปกรณ์ 4 อย่างนี้เป็นใคร เป็นคุณครู เป็นคุณหมอ หรือว่าเป็นคุณตำรวจคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้คำตอบหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือคุณหมอนั่นเองค่ะ หน้าต่อมาค่ะ ทายซิฉันคือใคร มีภาพที่เป็นจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็มีภาพสีดำๆที่หายไป ให้เด็กๆหาดูค่ะ ว่าในภาพจิ๊กซอว์ที่หายไป ภาพที่สมบูรณ์ คือภาพใด ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าภาพแรกข้างบนนั้นน่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งมือกำลังกำต้นข้าวอยู่นั่นเองค่ะ คือภาพไหนคะ ก็คือชาวนานั่นเองค่ะ เด็กๆก็จับคู่นะคะ ชาวนา ต่อมาค่ะ ภาพตรงกลาง สังเกตภาพข้างๆนะคะ จะเห็นมีผักผลไม้อยู่ แสดงว่าคนนี้มีอาชีพอะไรคะ ค่ะ พ่อค้าขายผลไม้นั่นเอง โยงเส้นจับคู่ไปเลยค่ะ สุดท้าย ภาพข้างล่างสุดเลย มีผู้ชายใส่หมวกกันน็อกสีแดงๆ มือถือจดหมาย คนที่ทำหน้าที่ส่งจดหมายมีอาชีพอะไรคะ บุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะ โยงเส้นจับคู่ไปเลยค่ะ เด็กๆทำถูกต้องไหมคะ เด็กๆก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพนะคะต่างๆ ในนี้ก็3อาชีพแล้ว แล้วเด็กๆล่ะคะ มีอาชีพอะไรที่น่าสนใจที่เด็กๆอยากทำไหมคะ ลองคิดดูนะคะ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร หน้านี้นะคะ ห้องนั่งเล่นของฉัน มีคำเส้นตามรอยประข้างบนค่ะ อ่านว่าห้องนั่งเล่น เด็กๆเขียนเส้นตามรอยประตามเลยนะคะ ระวังอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ คำสั่งในหน้านี้ก็คือให้เด็กๆเขียนเส้นตามรอยประคำศัพท์ และนับภาพจำนวนสิ่งของในห้องนั่งเล่น และวงกลมตัวเลขนะคะ ที่ถูกต้อง มาดูภาพแรกกันค่ะ มีนาฬิกาสีแดงๆนะคะ เด็กๆสังเกตในภาพข้างบนเลยค่ะ มีนาฬิกาทั้งหมดกี่เรือนคะ นับ 1 มีนาฬิกา1เรือนค่ะ เลข1เสาธง มาดูในช่องนี้ค่ะ เลข1เสาธงคือเลขไหนคะ เลขไหนที่มีลักษณะตรงเหมือนเลข1ใช่แล้วค่ะ เลขนี้นั่นเอง เลข1ต่อไปค่ะ รถค่ะ รถมีกี่คัน เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ นับ 1 2 3 3หยักหยัก เลขไหนคือเลข3หยักหยักคะ ใช่แล้วค่ะ เลขนี้เอง 3หยักหยัก ต่อไปเรามาดูไม้บล็อกค่ะ ไม้บล็อกมีกี่ชิ้น ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 ไม้บล็อกมีทั้งหมด5ชิ้น5ท้องป่อง อันไหนคือ5ท้องป่องคะ ใช่แล้วค่ะ เลขข้างหลังนี่เอง เลข5ต่อไปค่ะ หนังสือนิทาน มีทั้งหมดกี่เล่มมาช่วยกันนับค่ะ นับ 1 2 3 4 4เรือใบ 4เรือใบเลขไหนเหมือนเรือใบคะ ใช่แล้วเลขที่ปลายแหลมๆนี้ใช่ไหมคะ เลข4เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ เรียบร้อยหรือยังคะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ห้องนอนของฉัน ให้เด็กๆเขียนเส้นตามรอยประคำศัพท์ และระบายสีภาพอุปกรณ์ของใช้ที่สัมพันธ์กับห้องนอน ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประคำศัพท์นี้นะคะ อ่านว่าห้องนอน มาดูภาพข้างล่างค่ะ ในห้องนอนมีหมอนไหมคะ ใช่ค่ะ ในห้องนอนมีหมอนเด็กๆก็ระบายสีภาพหมอนเลย ในห้องนอนมีช้อนส้อมไหมคะ ช้อนส้อมมันควรจะอยู่ในครัวเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราไม่ระบายค่ะ ในห้องนอนนี้มีตุ๊กตาหมีไหม มีค่ะ ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลนั่นเอง เด็กๆจะได้ใช้กอดนอนนะคะ จะได้ไม่เหงา ต่อไปค่ะ ห้องนอนมีโคมไฟไหม มีโคมไฟค่ะ เด็กๆก็ระบายสีโคมไฟด้วยนะคะ ห้องนอนมีจอคอมพิวเตอร์ไหม ในห้องนี้นะคะ เด็กๆสังเกตให้ดีในห้องนี้มีไหมคะ ไม่มีนะคะ จอคอมพิวเตอร์จะอยู่ในห้องทำงาน ในห้องนอนเราจะไม่มีจอคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะ ภาพที่อยู่ในห้องนอนให้สวยงามนะคะ ระบายให้เหมือนจริงก็ได้ เด็กๆมีภาพข้างบนให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยค่ะ เล่มสุดท้ายแล้วนะคะ ทักษะภาษาไทย ตอนนี้เด็กๆจะต้องมาฝึกเส้นพื้นฐานทั้งหมด 13 เส้นนะคะ ฝึกม้วนหัว ตอนแรกนะคะ มาดูค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าต้องเริ่มต้นเส้นที่ไหน ตอนแรกค่ะ แถวบนสุดเลย ม้วนหัวออกนะคะ คุณครูจิ้มตรงนี้แล้วก็วนหัวลงค่ะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ วนหัวแบบนี้จะใช้สำหรับออ่างและผอผึ้ง แบบตรงๆนะคะ ต่อไปวนหัวคล้ายๆกันเลย แต่ตอนลากลงให้เอียงนิดนึงนะคะ วนแบบนี้ลากลง แบบนี้ใช้เขียนกับคอควายและสอสลา ต่อไปค่ะ แบบที่3วนหัวโค้งแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้นะคะ จะใช้กับพอสำเภาและรอเรือ ต่อไปค่ะ ม้วนหัวโค้งแล้วก็ลากลงแบบนี้นะคะ แบบนี้จะใช้บ่อยๆ ข้างหลังก็จะเป็นปอปลากับนอหนูนะคะ ที่จะได้ใช้แบบนี้ ต่อไปค่ะ ม้วนหัวโค้งแล้วก็ลากเฉียงๆ แบบนี้นะคะ ใช้กับดอเด็กและตอเต่า ตัวสุดท้ายนะคะ ม้วนหัวแล้วก็เฉียงเฉียง ใช้กับจอจานและถอฐาน ทันไหมคะ เด็กๆลองฝึกเขียนให้ครบทุกตัวนะคะเส้นพื้นฐานถัดไปนะคะ ม้วนหัวค่ะ แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้นะคะ สามารถเขียนได้แบบนี้กับลอลิง ถอถุง ต่อไปยากนิดนึงค่ะ เป็นการม้วนหัวแบบยอยักษ์ ม้วนหัวจิ้มข้างในโค้งออกมา แล้วก็หยักเข้าตรงกลาง แล้วก็ถอยออกมาลงข้างล่างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นยอยักษ์ ต่อไปค่ะ เป็นการเขาเรียกว่าหักคอนะคะ ม้วนหัวโค้งมาแล้วก็หักคอ หยักลงนิดนึงนะคะ เป็นขอไข่กับชอช้าง ต่อไปเป็นซอโซ่หัวแตก ม้วนหัวแล้วก็ทำหัวแตกนิดหน่อยโค้งลงมา แล้วก็หักคอลากลงเป็นซอโซ่และทอนางมณโฑค่ะ ต่อมานะคะเรียนรู้พยัญชนะ ตัวแรกค่ะกอไก่ ให้เด็กๆคัดพยัญชนะตามรอยประนะคะและอ่านคำศัพท์ที่ขึ้นต้น และอ่านคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนั้นตัวอย่างนะคะกอไก่ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะกอแก้ว กอกบ กอกางเกง เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยตัวต่อไปทอธงนะคะเด็กๆสามารถฝึกเขียนเส้นตามรอยประทอธงนะคะและก็อย่าลืมเขียนข้างล่างด้วยพูดตามคุณครูนะคะทอธง ทอธนู ทอธนาคาร ทอทูบ ได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ วอแหวนเด็กๆก็ม้วนหัวนะคะโค้งขึ้นมาแล้วก็โค้งไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะพูดตามคุณครูนะคะวอแหวน วอว่าว วอวัด วอวงกลม ตัวต่อไปค่ะรอเรือเด็กๆต้องกระดกลิ้นนิดนึงนะคะลองฝึกดูนะคะแล้วก็มีข้างล่างค่ะรอรถ รอรองเท้า รอร่ม ได้ไหมคะ เขียนตัวเล็กๆข้างล่างด้วยนะคะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้ายพอสำเภา ม้วนหัวนะคะลากขึ้นโค้งลงข้างล่างค่ะ พูดตามคุณครูนะคะพอสำเภา พอภูเขา พอภาพ พอภิกษุ ภิกษุก็คือพระนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะหน้านี้ให้เด็กๆลากโยงเส้นจับคู่ค่ะมีตัวหนังสือให้กอไก่สีแดงพอสำเภาสีเขียววอแหวนสีชมพูทอธงสีส้มแล้วก็รอเรือสีม่วงค่ะ กอไก่อันไหนเอ่ยเด็กๆรู้จักจิ้มตัวหนังสือสีแดงค่ะตัวนี้ชื่อว่ากอไก่ลากไปหารูปไก่เลยค่ะ เจอไหมคะมันจะมีจุดๆนะคะอยู่ข้างบนวงกลมเด็กๆลากไปที่จุดได้เลยค่ะ ต่อมาพอสำเภา พอสำเภากลางใบใช่ไหมคะแสดงว่าก็ต้องมีใบเรือเรือที่มีใบ ก็คือลำไหนคะลำสุดท้ายนั่นเองค่ะลากไปเลยพอสำเภากลางใบ ต่อมาค่ะวอแหวนตัวหนังสือสีชมพูนี่นะคะ เด็กๆทราบแล้วล่ะว่าแหวนเป็นแบบไหน แหวนสวมนิ้วใช่ไหมคะ ลากไปเลยค่ะวอแหวน ต่อมาทอธงทอธงชาติไทย เด็กๆคุ้นเคยกันแล้วล่ะค่ะว่าธงชาติไทยคือสีแบบไหน ตัวหนังสือสีส้มนะคะทอธงลากไปหารูปธงเลยค่ะ เด็กๆอย่าข้ามภาพอื่นนะคะ เด็กต้องหลบหน่อยนิดนึง ตัวสุดท้ายค่ะรอเรือ รอเรือลำใหญ่เลย ค่ะ ตัวหนังสือสีม่วงรอเรือลากไปหาเรือลำใหญ่ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมาก หน้าสุดท้ายค่ะ เรียนรู้พยัญชนะไทย พูดตามคุณครูนะคะ ผอผึ้ง คราวนี้ก็ฝึกเขียนนะคะ ผอผึ้ง ต่อไปค่ะ ผอผัก ผอผลไม้ ผอผีเสื้อ ตัวถัดมาค่ะ ฝอฝานะคะ ม้วนหัวลากลง เราจะหยักแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ ฝอฝา พูดตามคุณครูเลยนะคะ ฝอฝน ฝอฝรั่ง ฝอแฝด แฝดก็คือเด็กที่มีหน้าเหมือนกันสองคนนะคะ เขาเรียกว่าฝาแฝดค่ะ ตัวสุดท้ายยอยักษ์ นะคะ เด็กๆม้วนหัวนะคะ โค้งเข้าตรงกลาง ถอยออกมาลงข้างล่าง ลากตรงๆถอยหลังและลากขึ้นค่ะ พูดตามคุณครูนะคะ ยอยักษ์ ยอยา ยอยุง ยอใหญ่ ใหญ่ก็คือใหญ่แมงมุมนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยเก่งมากค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 7 หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ค่ะ มีแบบฝึกเยอะหน่อย 3 เล่ม แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะ เด็กๆมีเวลาทำก็ตั้งใจทำนะคะทำให้สวยงามนะคะ ลากเส้นให้ตรง ระบายสีให้สวย แล้วก็ถ่ายภาพผลงานส่งมาให้คุณครูประเมินด้วยนะคะ หวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ